แม่ครับท่านผู้ชมเราจะไป ปล้นของไม่ใช่ปล้นของไปทำ quest ที่เรารับมานะครับไปรับงานมาทำลายบ้าน102นะครับ ต่อไปครับวัยรุ่น รถผมแรงอยู่แล้ว ว่าแต่มันเส้นไหนไม่ใช่เส้นนี้ดิโอ้ผิดเส้นผิดเส้นโทษทีเพลินไปหน่อย ขัดรถเป็นเต่าเลยมึงเนี่ย กูตัดงี้เลยอ่ะ
I woke up in a new Bugatti.
ไปหน้าบ้านแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ไปอะไอ้เหี้ย เปิดกุญแจเปิดประตูไปเถอะ ไปไปไปทำแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จ นะครับเราเริ่มจาก ชักโครก ชักโครกไม่ต้องนี่หว่าเหี้ยลืมเก้าอี้ เดี๋ยวทำเอาทางออกฉุกเฉินไว้ก่อนเดี๋ยวไว้หนี โอเคครับ ฮะชักโครกพังแล้วไม่ต้องขี้หรอก โอเคเราต้องมาทำอะไรอีก ทำลายหน้าต่าง ของมีของมารีปะ เหมือนจะไม่รียังไม่รีโอเคเอ้ยผมลืมนี้
That dingus next door called the cops.
สวัสดีจาน
Hide in the dumpster or something.
ครับพี่ ผมกำลังแอบครับ จ่าประสิทธิ์ ไอ้เฮียจ่าโอ้แล้วกูจอดรถไว้อย่างนั้นเอ้ยกูกะมาแป๊บเดียวไปหน้าบ้านแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ไปอะไอ้เฮียไอ้เฮียเอ้ยกูจะไปรู้ไหมในจ่าประสิทธิ์มาหรือเปล่า
Where could he be?
รอบแรกกูเคาะไม่
God damn it!
มา อ๋อมันเหมือนมันมาอยู่แล้วแหละมันเป็นแบบ อะไรวะ
What a waste of time.
การฝึกอะ เนี่ยมันบอกมันเป็นชื่อ quest เลยเนี่ยไอ้ Hide from the police เนี่ย the police เนี่ยก็คือหนีตำรวจแอบจากตำรวจ ไปยังจ่าประสิทธิ์ผมเหนื่อยละ โอเคจ่าประสิทธิ์ผมไปละ
It would be really funny if you got caught. A man escapes trained assassins, but he can't escape a policeman who ate a donut as he ran to the crime scene.
โอ้ นึกตลก มากเลยถ้าดู นายเนี่ย โดน จับเนี่ย
Time to learn lockpicking.
ตลกไหมล่ะกูตลกกับ
If you still somehow don't have the experience.
แม่งมั้งไอ้ เหี้ยเกือบโดนจับ โอเค เรียนเอาหนึ่งเรียน skill โอเคผมเรียนละ ผมต้องไปไหนอ๋อผมต้องซื้อที่สะเดาะกรนะครับแป๊บหนึ่ง งั้นผมหาที่จอดรถก่อน ฟึบ ได้เรียบร้อย เอาละครับ ลูกพี่
Good, brother. Take out your phone and order a nice basic lockpicking tool.
ดี มากน้อง
You can buy it at your PC too, but it'd be a waste of time to drive there.
ซื้อเบสิก โห70 บาท 70 เซนแพงเด้อ ฮัลโหล พี่
So you have the tool. You can practice on a lock in 102 if you want.
โอเค มึงได้ของเอาได้อุปกรณ์แล้ว
Practice is always good.
ไปฝึก
Break into 103 and steal the drone.
ใน บ้าน 102
It's big, so you can't miss it. Just make sure to check your journal and see when the guy is out.
โอเคเหมือนผมจะต้อง ลงมือนะครับลงมืองานจริงนะฮะ เพื่อเอาโดรนนะครับ เหมือนจะต้องเอาโดรน โอเคผมขอนอนเลยแล้วกันเพราะว่า จะได้ทีเดียวนะครับ เดี๋ยว มันออกตอนไหนนะ5 โมงใช่ไหมไปสลีปรอข้ามวันข้ามคืน ไม่ต้องทำเหี้ยอะไรทั้งนั้นทั้งวันทั้งคืน โอเคครับมาเรา ได้เวลานะครับไปทำงานกันดีกว่าทำงานสุจริต ผมไม่ได้นี่ครับผมไม่ได้มาขโมยของครับผมมาเยี่ยวข้างต้นไม้ครับจอดรถนี้ เดี๋ยว เยี่ยวแล้วครับเยี่ยวแล้วครับ โอ้ยเยี่ยวแล้วโอ้ย เยี่ยวอะไรเนี่ย ผมต้องไปทางไหนนะนี่ไงเจาะประตูไว้แล้ว ผมต้องไปทดสอบกับป้า102ก่อน ไอ้ตรงนี้ใช่ไหม ทดสอบการสะเดาะก่อน กดตี อ๋อดันอ๋อโอเค ก็ไม่ยาก เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบหนึ่งเผื่อยาก โอเคยากละ ยังไงนะ ก็ไม่ยาก โอเค เอาไปเลยลองงานจริงเลย รีบรีบรีบเดี๋ยวเสียเวลา ครับผม โอเคเราเป็นช่วงเวลาปลอดภัยพอดีนะครับสีเขียว โอเคเริ่มจากงัดแงะตรงนี้โอ้โห มึงเป็นอาจารย์ โรงเรียนบางที่ไม่ได้เหี้ย สอนอีกแบบให้กูงัดอีกแบบ เหี้ย คนละล็อกกันเลยอ่ะมาเปิดไฟหน่อยแล้วกันมองไม่เห็น เฮ้ยมีตัง หากมีใจไม่ ต้องมีใจหรอกกูเอาแค่ตัง เคาะหน้าต่างผมว่าน่าจะมีคนมามันเสียงดังนะครับ ไหนๆเราก็เรียนแงะประตูแล้วนะฮะนี่ไง โอ้ยนี่ไงสิ่งที่ผมกลัว เออได้ละแม่งเอ้ย ปิดประตูไว้ก่อนเดี๋ยวตำรวจมา ต้องรีบนะครับเรามีเวลาไม่มากแล้วนะครับ จริงอ่ะผมขโมยแค่โดรนก็พอแล้วแต่ว่าผมกะรู้ทีเดียวจบอ่ะ เอารู้อะไรได้บ้าง อันนี้ทำอะไรบ้าง เวอร์ โอ้โอเค มันจะไปยุ่งกับระบบไฟอะไรสักอย่างผมเดี๋ยวอ่ะ ขโมยหมดขโมยหมดขโมยหมดลูกโลกเอาหมดตอนนี้กด E รัวๆครับเชิงเทียนพิเศษ เฮดโฟนเอามากูอยากได้อยู่พอดี โอเค หม้อขโมยหม้ออีกแล้ว ขโมยเครื่องปั่น โหคุณนี่มันโจรระยำกะไม่ให้เขากินข้าวเลย มีอะไรอีกไหม โอเคอันนี้อะไรห้องน้ำ โอ้โหตั้งไว้ตรงนี้มึงซ่อนเงินเมียเหรอเฮีย อยากรู้จริงๆ โอเค ต้องรีบขโมยนะครับเดี๋ยวผมจะไม่ทันเอานะฮะโอเคนี่คือสิ่งที่ผมต้องขโมยครับ นี่ไงบอสโทรมาแล้ว
You got it? Cool. You need to upgrade It so it can disable cameras.
โอเคผมต้องไปติดกล้องให้มันนะครับ
There's a camera at the entrance to 104. Sell some loot and check out drone tech on your computer. Take your time.
โอเคผมต้องกลับบ้านเฮ้ยกุญแจ เอามาด้วยเอามาด้วย โอเค ผมลื้อหมดละผมต้องรีบไปแล้ววะ เขาจะมาละ โอ้ยผมไม่ทันแน่เลยว่ะผมต้องไปทางอื่น เข้าทางไหนออกทางนั้นไป อ๋อผมตัดไอ้นี่ไงตัดไฟทางออกนี่ไงเรียบร้อย ชิวเลยเดินชิว ครับผมไปครับรออะไรครับผม งานนี้นะโอ้โหงานนี้มันดีจริงๆฮะงานใหม่ เดี๋ยวเจ้าของบ้านแจ็คอยู่แล้วเดี๋ยวผมรอดู react เจ้าของบ้านนิดนึงนะฮะเดี๋ยว รอดูยืนรอดูแถวนี้เลยขี้เกียจขับรถเดี๋ยวรอดูเลย ปิดไฟก่อน โจงแกล้งเกินเดี๋ยวขอรอดู react เจ้าของบ้านนะฮะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เป็นไงฮะ <laughs> feel แบบยูทูบเบอร์ทำคลิปแกล้งอะแต่ก็ไม่ได้แกล้งไงกลัวจริง
I said get out!
เย้เดี๋ยวร้องร้องร้องใหญ่ของหาย ร้องใหญ่ร้องใหญ่ร้องใหญ่รีบไปเดี๋ยวเขารู้ เดี๋ยว เขาบอกให้ผมกลับบ้านนะครับ แต่ว่าผมจะแวะไปซื้อของก่อนนะครับ เอ้ยไม่ใช่ซื้อของไปขายของ หรือว่าไปขาย dark web มันมีสอนขาย dark web อยู่ <laughs> dark web อยู่นี่หว่าไปดีกว่าไป โอเคครับผมได้มาที่แห่งนี้แล้วนะที่บ้านผมเองนะฮะมีฟักทองด้วยนะครับโอ้โหธีมฮาโลวีนจัด โอเคมา ถึงบ้านละเรามา โดนเทค เรามาอัปเกรดซื้อกล้อง300นี่ซื้อชิวๆซื้ออะไร ข้อมูลนะครับผม103ว่ะ ผมไม่ต้องซื้อก็ได้มั้งอันนี้ ซื้อนี้ดีกว่าศูนย์ quest ที่เราต้องทำต่อไปนะฮะ ขาย dark web แบ็คบายหรือแบ็คเบย์ป่ะ <laughs> อย่ามีผมขายเหี้ยอะไรได้บ้างเนี่ยแป๊บนึง ผมน่าจะขโมยของเครื่องครัวมาเยอะนะครับ kitchen ดูที่มีอะไรได้บ้าง นี่ไง โอ้เหล้า ไปกะแดกเองซะหน่อยไอ้เหี้ย คอมอิเล็กทรอนิกส์มีอะไรบ้างอะ headphone ผมมี headphone ว่ะ มันต้องเอาโอ้ headphone ผมต้องเก็บหมดเลยอะ มีอะไรอีกไหมอะ อ๋อแรม โคมไฟอะไรเนี่ย มอนิเตอร์ คีย์บอร์ด PC เมาส์อันนี้โหชุดเล่นคอมเลยนะว่ะเหี้ยขายที่ไหนอะเหรอ โหล จาน
So, two guys at 104, but they both leave at a certain time. You should check it out in your journal.
ที่บ้าน104เนี่ยมี2 คน
Buy all information about 104 on Rob Tips, so there are no surprises.
แล้วแบบ ยังไงอะ
I won't hold your hand for much longer.
เดี๋ยวเราไปดูหน้างานอีกทีนึงก็ได้ครับโอเคครับก็คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยว ครับผมนอนแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะฮะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะครับไปเจอกันครับบ๊ายบาย